สวัสดีจ้า อ.ยางศรี
ครับ สวัสดีครับ
โอ้ย เป็นจังใดเสียงคือจังสั่นน้อนี่น้อ หมานบ่น้อ
บ่ บ่ บ่
โอ้ย เลขวิ่งมันคือกอดคออ้อมล้อมกันมาล่ะ
จังว่าตัวมันคือ คักกันแน่สิ
ผู้ใดแล่นได้ก็สิได้เทิงๆ เทิงล่างนี่เนาะ
แม่นครับ คือว่าไอ้ปีหนึ่งมันสิมาสองเทื่อนะ มันเพิ่งมาเนี่ยงวดแรก
กอดคอกันมาแบบเนี้ย
แม่น
โอ้ยเนาะ เสียดายหลายเด้เนาะ เอา บ่เป็นหยัง สู้ต่อ <laughs> ตามตัวคือเก่าหั่นล่ะเนาะ
หมานบ่
โอ้ย อันฟังเสียงโลด โอ้ย หมานบ่ <laughs> ก็สิพอปานกันนั่นติเนาะ แล่นนี่บ่มักแล้ว ก็ไปมักแต่พุ้นแหละ คันว่าบัก 82 ก็ซื้อบ่ได้ตัว มันมุดขี้ดินแก่นบ่ได้เนาะ ก็บ่หมานติ
ครับ ครับ
ว่าอยู่เลขออกวันพระวันโกนนี่มันสิบ่เลขพี่น้องกับเบิ้ลกับหามเด้อ มันมาอีหลีเลขพี่น้องเนาะ 67 เนาะ
แม่น
ให้ 87 ก็ออก 67
พ้อกันมางามคักว่ะ
อีหลี งามอีหลี แต่เด่นก็ 967 เนาะ วิ่งก็ 6 กับ 7 เข้าทั้งบนทั้งล่างในเลขวิ่ง
ไอ้
จ้า เอา บ่เป็นหยัง สู้ต่อ
ที่คนหนึ่งโทรมาว่าเพิ่นอยู่พุ้นล่ะ ทางนครสวรรค์พุ้น
จ้า
เพิ่นว่าเพิ่นได้อยู่ เพิ่นวิ่งข้างล่าง
เพิ่นหมาน
ขออีกเลยให้ไปอีกแล้ว
โอ้ จ้า จ้า เอา กันเพิ่นผู้ใดหมานก็ดีใจนำเนาะ จ้า
ครับ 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 ดีใจนำ
ผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็อย่าลืมเด้อ โทรไปหาทางอัน อ.ยางศรีนำแน่ 09378112564 แม่นบ่ 0937812564 พอได้ค่าปากกาค่ากาแฟเนี่ยเนาะ จ้า ก็ตามนั่นล่ะ จ้า เอาตามต่อ
วันที่ 1 กันยาเนาะ
จ้า 1 กันยาจ้า
เลขเด่นก็ 832
832
วิ่งคือ 2 กับ 3 เด้อ
วิ่ง 2 กับ 3 จ้า
ครับ ก็สายวิ่งสายรูดก็จัดเอาโลด คิดว่ามาคือเก่านั่นแหละ
งวดนี้บ่กอดคอกันมาตัว
บ่ 2 กับ 3 คือสิบ่กอดดอกคือ
จ้า ก็สิเว้นงวดอยู่ดอกเนาะ
หรือจังใดก็เอาไว้นำแน่ก็ดีละว่า 32 23 น่ะ
เอ้า คือว่าจังซั่นเนาะ บัดนี้เนาะ
เพียมันกอดคอกันติดกันมาอีก
จ้า จ้า เอาค่ะ
อันเลขวิ่งแล้วเนาะ 2 กับ 3
จ้า
สายวิ่งสายรูดอย่าลืมเด้อ วิ่งรูด
ค่ะ
บนหลักนะ หลักหน่วยหลักสิบ
จ้า
เลขจับคู่ก็ 13
13
29
29
83
83
73
73
43
43
53
53
63
63
ครับ เจ็ดคู่เจ็ดตัวคือเก่านั่นแหละ
จ้า
เลขในตารางเด้อ
ค่ะ
เอาสามตัว สามตัวก่อน
จ้า สามตัวจ้า จ้า
852
852
912
912
813
813
809
809
ครับ เอาเลขในตารางมัน
จ้า
ถ้าบ่มาขอจับคู่ให้ก็สามารถจับได้อยู่ในนี้แหละ
จ้า ในตารางเด้อ
ครับ ครับ 809
809
1 ตรงเลข 0
1 จ้า
23
23 23 แท้น้อเนาะ 23 แท้น้อนี่เนาะ งวดว่าหั่นก็มักคักแท้เด้ 23
เออ ครับ เป็นจังใดฝนฟ้าทางบ้าน
โอ้ย ออเอ้ย ฝนบ่ตกเป็นอาทิตย์แล้ว ฮ้อนก็ฮ้อน ข้าวก็สิตายเบิดแล้วล่ะวะ น้ำบ่มี
คือกับมาอยู่ทางบ้านก็ว่าหยังแต่ 2 อาทิตย์
แม่นบ่ บ่ตกเลยติจ้า
2 เดือนแล้ว
ห่วย
เฮ็ดจั่งใด
จั่งใดสิได้กินข้าว
จั่งว่าตัวออกไปยามเว็นนี่บ่อยากออกไปแล้ว เดี๋ยวเบิ่งทุ่งนานี่ให้ว่าลวกไปแซวซ่านแล้ว
เอ้ย เขาขาดน้ำเนาะ ตะเลียโตนเขาเนาะ
อยู่ในห้วย พวกอยู่ในห้วยในหยังก็ พวกอยู่ใกล้ห้วยใกล้หยังก็สิไคแน่ล่ะวะ เขาเจ้าสูบเลี้ยงไว้แหม
แม่นอยู่จ้า เป็นหยังฝนคือทิ้งช่วงคักแท้หึ
จั่งว่าตัว
บัดนี้แดดยามมื้อเที่ยงนำมื้อบ่ายนี่ โอ้ย ออเอ้ย
อยู่บ้านมันยังบ่มีน้ำจักเทื่อเนาะ ช่วงฝนตกนั่นอยู่ข้างกันอ้อมๆ กันก็ เขาซุ่มเขามีน้ำว่าซั่น แถวอำเภอนาดูน แถวสิขึ้นไปทางนาเสียเขาก็มีน้ำ
จ้า
บัดย่างศรีสุราษฎร์นะ <laughs> มันบ่มีเลย ก็จั่งว่า
แปลกเนาะ
พอตกมาก็บ่มีน้ำหง พอซุ่มนำเขาซื่อๆ ทางเขาเขาว่าจนเต็งถิ่ม
แปลกอีหลี ฝนอยู่ไหน
ตกกันบัดมันตกบ่มีสำหรับฝนน่ะ
จ้า บ่ว่าแต่ข้าวก็สิตาย งัวควายก็สิตายได้ หญ้าก็บ่มีบาดนี้
ตายกันนั่นละ เดี๋ยวนี้ก็แล่นมาฮอด บ่อนสิเอาหญ้าแล้วล่ะเพิ่น
โอ้ ค่ะ ไปหาหญ้าให้งัวซั่นติ
ครับ เอาหัวเลขมานำ
โอ้ย สุดยอดเลย นี่แหละเนาะ
สาวบ้านนาสิโทรมาล่ะ เตรียมมาพร้อมเลยนะ
โอ้ย สุดยอด สุดยอดจ้ะ อ๋อ ค่ะ
พอมาฮอดจอดรถพอดีว่า สาวบ้านนาโทรเข้ามาปั๊บ มาคือจบกันดีแท้
นั่นติ
บ่แม่นมันสิแตกซะบ่งวดนี้
โอ้ย สาธุเด้อ แตกตื่มสามตัวตรงเนาะ จ้ะ
จบกันพอดี จอดรถพอดีว่า สาวบ้านนาเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นพอดี มาแล้ว มาคือจบกันดีแท้
จ้ะ
จบเวลาจอดรถพอดีมักว่า
ปานนัดกันไว้เนาะ
ครับ ครับ คันแม่นตอนขับรถมาอยู่นั่น ว้าย บ่ได้ยินเสียงแล้ว
จ้ะ เอา คันงวดนี้ได้ยินได้ฟังแล้วเนาะ สายแล่นก็จับตาโลดเนาะ
ครับ ครับ เอฟซีอยู่ไกลอยู่ไกลก็พิจารณาเอาเด้อ
ค่ะ
เลข 2 กับ 3 นี่แหละ ถ้าสายวิ่งสายรูดท่านใดมักแล่นมักบ่ล้าบ่เมื่อยดอก รับรองว่าบ่ล้าบ่เมื่อย
จ้า แต่ว่าบ่มักจับคู่ วินเอาในตารางเลยเนาะ
ถ้าบ่มักจับคู่ก็ให้ก็สามารถจับเอาในตารางนี่แหละ
จ้า
ต้องหันจับบ่ให้ จับบ่ถืกจักเทื่อนะ จับให้บ่ถืกจักเทื่อ
แม่นจ้า คันมาเข้าเลขวิ่งสองตัวบัดกอดคอกันมา 6 7 ตรงๆ
กอดคอกันมาเลย 6 กับ 7
จ้า
โอ้ กันแต่ว่า
แม่นอีหลีค่ะ เอา บ่เป็นหยังกะซั่น อ.ยางศรีบ่รบกวนเวลา ฝากหยังถึงพี่น้องแน่ จ้า
เอฟซีอยู่ไกลอยู่ไกล ถ้าเห็นแล้วก็ขอให้โชคดีเด้อ งวดนี้ก็ได้
จ้า
สายวิ่งสายรูดก็ได้
ค่ะ
บ่ล้าบ่เมื่อยดอก จ้า พร้อมกับสาวบ้านนานี่ล่ะ
ค่ะ ให้โชคให้หมานนำแน่จ้า จังใดก็สิสรุปมาหลายงวดแล้ว
ขอให้หมาน
จ้า
งวดวันที่ 1 กันยานี่ขอให้โชคหมานๆ
จ้า
ขอให้คุณพระคุณเจ้าจงรักสมรักษาเด้อ
สาธุเช่นกัน จ้า จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า อ.ดูแลสุขภาพจ้า ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
จ้า